อาจารย์บ่นมัสการเด้อ
อืม
ให้เว้าจังใดแล้วเว้าความไทยก็บ่ค่อยเท่าใดดอกอันเว้าความลาวนี่แหละเนาะ
<laughs> อืมอืม
อาจารย์เข้าใจบ่
อ๋อเข้าใจเข้าใจภาษาลาวก็คล้ายภาษาอีสานนั่นแหละมันฟังไม่ยากหรอก
อันน่ะอัน
เออ
หนูนี่ชื่อกงทองที่ท่าอยู่บ้านนะตอนนี้พระอาจารย์บ่อยากนอนบ่ล่ะลมได้บ่ล่ะ
อ๋อได้ได้ผมเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่น
โอ้คงตื่น เออแล้วขน้อยนี่อยากอานาอยากเบ้าเนาะขอให้อันใช้คำแทนตัวว่าขน้อยเนาะคนลาวว่าขน้อยเนาะ
เออดีแล้วดีนะจะได้มีภาษาแบบภาษาต่างประเทศบ้าง
เนี่ย โดยขน้อยนี่อยู่นอร์ทแคโรไลนา นะตอนนี้นี่1 โมง 38 นาทีกลางวันนะ
อืม
แล้วก็ไปลาวปีที่แล้วนี่อยากเล่าเรื่องอันที่ขน้อยเห็นเนี่ยให้พระอาจารย์ฟังว่าพระอาจารย์ confirm ว่ามันก็แม่นบ่ได้ว่าอ่านพี่นี่คิดเออเองโนเองบ่
อืม
อันน่ะเคยฟังธรรมมาก็ตั้งอันหลายแล้วแหละฟังเป็นผู้ฟังมาตลอดว่า ฮักบ่เคยได้ไปปฏิบัติแบบว่าเอาจริงเอาจังที่ไหนอยู่เมืองนอกนี่เขาเจ้าก็มีแต่ให้ทานรักษาศีลซื่อๆพระอาจารย์อยู่สายวัดป่านี่เพิ่นก็ว่าอันเพิ่นเป็นอยู่วัดป่าน่ะคุณน้อยอยู่เมืองลาวเนาะ
อืมครับ ครับ
เพิ่นก็ทำพาแต่ทำสมาธิก็บ่ฮู้เรื่องดอกแต่ว่าข้าน้อยนี่ศึกษาอยู่ในอัน YouTube
ครับ
ฟังมาหลายแล้วแหละแล้วหนูไปเห็นแล้วก็หนูก็มาฟังว่าโอ๊ยอาจารย์นี่ก็คือสิบ่ธรรมดาก็เลยเข้าไปเบิ่งแต่ตอนอาจารย์พักตบกับอันเฮ็ดน้ำมันสีแดงๆดำๆมันน่ะ
อืมอืม
นั่นแหละฟังมาตั้งแต่คลิปที่ ตอนนั้นแล้วก็ฟังมาตลอด
อ๋อก็
แล้วอยู่มาวันหนึง
อืม
ปีที่แล้วนี้อยู่มาวันหนึงไปลาวกลับมาแล้วแหละมาเฮ็ดเริ่มเฮ็ดนำพระอาจารย์สมหวังนี่ เฮ็ดนำอาจารย์ดาวพวกก็หายเนาะว่ามัดเชือกแล้วก็ดึงแต่หลังบ้านแล้วก็หนาวๆจังซี่ก็เฮ็ดบ่ได้
อืม
ก็อยู่ในเฮือนพวกก็หายว่าเป็นบ้าอีหยังอีกละ
อืม
แล้วบัดนี้มาให้อาจารย์สมหวังแล้วก็เลยว่ามาลองเฮ็ดหลวงพ่อเทียนแด่เฮ็ดนำหลวงพ่อเทียน
อืม
มาเจอหลวงพ่อเทียนก็มาเฮ็ด14จังหวะ
ครับ
ก็เฮ็ดตอนที่แรกๆนี่เฮ็ดมันเฮ็ดเราเองนะมันก็เป็นได้ละอาจารย์มันก็เป็นแบบว่ามือเราไปตกทางใดมันก็รู้สึกตลอดนะแต่ว่ามันบ่เสถียร
อืมอืม ครับ
แล้วก็มาฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังแล้วก็มาเฮ็ดตามพระอาจารย์บอกว่าอย่าไปซอกหามัน ถ้าพยายามซอกพยายามรู้สึกตัวตลอดแบบว่า มาเข้าใจว่าหลวงพ่อเทียนแบบคือคนลาวเว้ากันแบบว่าฮู้ซื่อๆน่ะ
อืม ครับ
ปีกายนี่เดือน12นี่ไปยามลูกสาวอยู่เท็กซัส แล้วก็พยายามรู้สึกโตตลอดแล้วก็บ่รูดเสื้อเสาบ่ฟังอาจารย์ดาวแล้วมาฟังอาจารย์สมหวังอย่างเดียว พยายามรู้สึกโตให้ยังอยู่ยังกินจับอันจับนี่รู้สึกโตตลอดฮู้ซื่อๆน่ะฮู้ซื่อๆแล้วบัดนี้มีมื้อนึงบัดนี้ลูกสาวแล้วพาไปเลาะ
อืม
อยู่เท็กซัสออสตินนั่นแหละแล้วเขาพาไปเล่นแล้วตัวเองนี่ก็เมื่อยแล้วเป็นคนตุ้ยแต่น้อยนึงลูกมันก็พาไปเอ็กซ์ไซส์จนเมื่อยนะพระอาจารย์
ครับ
จนเมื่อยแล้วบัดนี้มื้อนั้นก็ว่าตั้งใจแล้วว่าโอ๊ยมื้อนี้บอกกับตัวเองนะว่าที่บ่ทำบ่ติดต่อรู้สึกตัวนะที่เสาที่บาง ที่เขี้ยวนอนมันเมื่อยละเพราะว่าเขาไปพาไปย่างขึ้นภูไร่ แล้วมานอนวันนี้นอนกำลังสิหลับ
อืม
คือมันเคิมนะมันบ่ทันเรื่องขั้นหลับนะมันเคิมเคิม เคิมเคิมไปอยู่ดีๆผู้อันนอนโกนแล้วไอ้ตัวเจ้าของนี่ นอนปูผ้าอยู่พื้น แล้วบัดนี้มันวุบขึ้นมาอาจารย์มันวุบขึ้นมาแล้วมันโล่ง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  อ้าวเป็นอีหยังตอนนั้นฟังพระอาจารย์ก็ยังบ่ทันเข้าเรื่องปานใด มันโล่งโล่งโล่งบัดนี้อันนั้นลูกก็ออกย่างไปเปิดพักกลางเบิ่งว่าทางนอกเขาก็รถแล่นเพ่นคนเดินแต่ว่ามันเป็นเนื้อเดียวกัน โล่งบ่มีที่สิ้นสุดมันเป็นเนื้อเดียวกันและเห็นคนย่างอยู่แต่ว่าในขณะนั้นความคิดน่ะมันบ่มีผู้หญิงผู้ชายพระอาจารย์
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันไม่ผู้หญิงผู้ชายมันบ่มีเจ้ามีค่อยมันบ่มีหยังแล้วมันโล่งไปเบิดบัดนี้ มันจะพักนึงแล้วมันกระดอบลงมาได้ล่ะ
อืม
จะพักนึงแล้วมันกระดอบแล้วมันเบาบัดนี้มานอนนี่ก็เห็นตัวเองนอนบัดนี้เห็นตัวเองโกน
อืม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 
แล้วมันนอนบ่ได้มื้อนั้นนอนบ่ได้เลย
อืม
แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นแต่ว่าไปซอกหามันแล้วมันนอนบ่ได้ว่ะ
อืม
อยากถามพระอาจารย์แบบนี้
เออเออถูกแล้วดูเดินมาถูกแล้ว พอดีเนี่ยของพี่เนี่ยนะคือมันมีเนื่องจากว่าฟังคลิปผมบ่อยแล้วก็มีเขาเรียกว่าจิตมันมีการปรับนะจิตใจมันมีการปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยสภาวะที่แบบเรานอนปุ๊บแล้วเราเห็นว่าเราโกนอะไรพวกนี้แสดงว่าธาตุรู้เนี่ยมันออกมาแล้วนะมันแยกออกมา มันแยกออกมา แล้วเห็นอะไรแล้วมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรเลยมันว่างไปหมดเนี่ยอันนี้แสดงว่าธาตุรู้เนี่ยเราอยู่กับเราถอยมาอยู่กับธาตุรู้ได้แล้ว นะถ้าเกิดเราถอยมาอยู่กับธาตุรู้ปุ๊บมันจะเป็นความว่าง ที่บอกว่ารู้ซื่อๆเนี่ย พอเรารู้ถ้าเกิดเราธาตุรู้เราแยกออกมาปุ๊บมันจะว่างนะเพราะธาตุรู้เป็นธาตุที่ว่างๆอยู่แล้ว
โดย
แสดงว่าเห็นแล้วเนาะเห็นแล้ว
โดย
แล้วตอนนี้
เห็นแล้วแล้วที่ให้ทำในอะไรต่อวันนี้มันบ่เสถียรนะพระอาจารย์แต่ว่าคำมาตั้งเบิ่งแล้วมันบ่เห็น
ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหม เนอะ คือถ้าเกิดว่าเราเจอเขาแล้วนะเราอย่าไปตั้งใจนะ คือตอนที่เราเจอเขาทีแรกเราไม่ได้ตั้งใจไงถึงเจอดังนั้นเนี่ยตอนครั้งที่สองเนี่ยเราจะมีความตั้งใจอันนี้จะไม่เจอแล้วมันจะหาย ดังนั้นต้องทิ้งความตั้งใจก่อนเนาะอย่าไปตั้งใจนะก็คือรู้ซื่อๆอ่ะ นะรู้ซื่อๆคือรู้อะไรก็รู้อย่าไปค้นอย่าไปหา
โดย
ทำอะไรก็รู้ไปอย่างเงี้ย นะวิธีที่จะเสถียรคือรู้ธรรมดาธรรมดานะที่ผมสอนในพระสูตรท่านไพยะ คือรู้สักแต่ว่า
โดย
มองอะไรก็สักแต่ว่ามองนะมองอย่างมองแบบไม่ต้องปรุงแต่งอ่ะ มองไม่ต้องปรุงแต่ง นะมองไปอย่างเงี้ย นะเพราะว่าไอ้การมองเนี่ยมันเห็นของมันอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็เห็นอยู่แล้วไง เราอย่าไปให้ค่าให้ภาษาอีกนะก็ทิ้งการให้ค่าให้ภาษาเท่านั้นเอง
โดย
ว่าในใจเราอย่าไปปรุงแต่งอะไรต่อ นะตามองไปก็เห็นรูปไปอย่างเงี้ย ที่บอกว่ารูปเห็นรูปแล้วสักแต่ว่าเห็นรูปอ่ะ เห็นรูปโดยที่เราไม่มั่นหมายไงที่คุณเห็นนะใช่ไหมมันแบบมันไม่มั่นหมายไง
โดย
มันเป็นเห็นแบบเห็นแบบเปล่าๆเห็นแบบรู้แบบซื่อๆอ่ะเท่านั้นแหละ
โดย
เขาตอนนี้เข้าใจคำว่ารู้ซื่อๆแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วใช่ไหม
โดย
อ่า
เข้าใจน้ำมันหลวงพ่อเทียนว่ารู้ซื่อๆแบบคือคนลาวคนเว้ากันว่ารู้ซื่อๆบ่ต้องไปใส่สีตีไข่อย่างมันรู้ซื่อๆไปมันก็
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องให้ภาษาไง
ตอนนี้กำลังไล่ฟังเทปอาจารย์สว่างทุกมือทุกมือได้นี่
อืม คือฟังเทปผมฟังของผมเนี่ยจะดีอย่างคือมันจะสั่งสมปัญญาไงในการมองอย่างเงี้ยในการรู้อย่างเงี้ย
โดย
มันจะมีเทคนิคเยอะแยะเลยนะที่จะผมจะสอนเข้าไปไงมันก็จะทำให้ชัดขึ้น เพราะตัวนี้มันแต่ละคลิปจะมีปัญญาอยู่ในนั้นในการที่ว่าเราจะปฏิบัติยังไงเนี่ยตรงเนี้ย มันก็จะช่วยได้
เนาะต่อมานี่มันรู้สึกได้ว่ามันสอนตัวเองนะ
ใช่ใช่ก็ผมสอนในจิตคุณแหละเนาะผมสอนในจิต
สอนตัวเองแล้วบัดนี้มันสอนว่าเวลามันใจให้ลูกด่านี่มันกระทบขึ้นมานี่ทำไมแต่ก่อนนี้มันต้องเอาคืนอย่างแน่เลยแหละแต่ตอนนี้มันทันปะมันทันมันบ่ตอบเขา
ใช่ถูกแล้วเนี่ยใช่
มันบ่ตอบแล้วมันก็รู้สึกว่า
ใช่
มันเย็นลงว่ามันก็บ่ได้เครียดมันก็บ่ได้มันคือวางมันคือโล่งๆอยู่ว่ามันก็มันคันที่ว่าบ่เครียดจักน้อยว่าก็บ่แม่นบ่ถึงขั้นบ่เครียดแต่ว่ามันก็น้อยใจอยู่แต่ว่ามันบ่หายแฮงคือเก่าอะนะ
ถูก ใช่ ใช่ใช่มันเห็นว่ามันไม่ใช่เราไงมันก็แค่รู้ซื่อๆไง อารมณ์เกิดขึ้นก็รู้ซื่อๆอ๋อมันมีอารมณ์เกิดขึ้นแล้วก็รู้ซื่อๆอย่างเงี้ย นะเพราะ
จะถามอาจารย์อันอีกอันนึงว่าเวลาบัดนี้เคยนั่งสมาธิมันมานั่งสมาธิตอนนี้ลมหายใจมันบ่มีเลยพระอาจารย์
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ลมหายใจมันดับเอ้ามันหายใจอยู่นะมันฮักคือมันคือบ่หายใจว่าคันไปนั่งปั๊บที่มันลมมันบ่มีเลยนะ
ใช่ใช่เพราะจิตละเอียดขึ้นนะเพราะเราอยู่กับธาตุรู้ได้ปุ๊บมันจะ ร่างกายอะไรต่างๆมันจะปรับสภาพหมดเลย นะจากที่ว่า
แล้วนอนก็บ่ค่อยหลับสนิทเลยนี่ตอน
ใช่ใช่เพราะว่าเกิดภาวะพุทธะรู้ตื่นเบิกบานไงมันเกิดหรือการรู้ตื่นเบิกบานก็ค่อยปรับไปครับค่อยๆปรับไป
นอนบ่ค่อยหลับแด้แล้วก็ ต้องให้กินยาเมลาโทนินเนี่ยนอนบ่ค่อยหลับหรือว่ามันเป็นเฮามาตื่นโพดบ่หรือว่า
อืมอืม
อย่างว่าอยากถามให้อาจารย์ว่าต้องเฮ็ดจังไดให้วางเซ้ยเลยบ่
เออก็ค่อยๆปรับเพราะอย่าไปอยู่กับรู้จนตึงเกินไปเนาะก็ค่อยปรับมานะเพราะเราเออ
ค่อยๆจะซื้ออยากได้เนาะ
เอออย่าไปรู้
อันนี้มันยากหลายโพดอันนี้นะ
เอออย่าไปปรับเอออย่าไปอยู่กับรู้จนตึงเกินไปนะค่อยๆปรับให้พอดีพอดีนะ ก็ค่อยผ่อนน่ะค่อยๆผ่อน อย่าไป เขาเรียกอย่าไปอยู่กับรู้มากเกินไปก็ปรับนิดนึงพอปรับปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะหลับง่าย มันจะหลับง่ายกว่าเดิมอีก
แล้วก็บ่มีคนคุยได้นี่พระอาจารย์เรื่องนี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะตนเนาะ เรื่องเฉพาะตนเออ
โดย
เรื่องเฉพาะตนต้องคุยเฉพาะ
คุยให้ใครฟังไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้สภาวะพวกนี้มันไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะมีนะของอันนี้ไม่ของพระพุทธเจ้านะสภาวะเนี้ย มันเป็นของสูงมันเป็นของสูงไปคุยคนทั่วไปไม่ได้
โดย
เพราะคนทั่วไปก็จะเหมือนเราเมื่อก่อนไงที่เราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดใครมาพูดกับเราฟังเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเพราะเราไม่เคยปฏิบัติแต่ตอนเราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็ต้องคุยกับกลุ่มปฏิบัติ
โดย โดย
จะไปคุยกับกลุ่มที่ไม่ปฏิบัติไม่ได้
ทีนี้ที่ไปวัดนี่ไปค้ำเพลจังหันพระเพื่อนนี่วันพุธนี่
อืม
ก็ไปแต่ว่าคุยไม่ได้นะ
อืมไม่ได้ไม่ได้
คนที่ ฟังเทศน์ฟังธรรมเขาคนที่เขาไปนั่งสมาธิที่เขาธรรมะธรรมโมอย่างแรงนี่เขาก็เอาอย่างเก่านะ
ใช่ใช่
เขาก็ไปคุยเขาไม่ได้เลยนะ
แม่เขาไม่เข้าใจหรอกมันคนละระดับกัน ไอ้นี่มันระดับตัวนี้เขาระดับนิพพานแล้วนะตัวเนี้ยมันสูงสุดแล้วนะนิพพานนะตัวเนี้ย
แต่ว่ามันโล่งได้พระอาจารย์โล่งโล่งเป้าโป่ง
ถูก
บ่เคยเป็นมาก่อนว่ะ
เออใช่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 โอ้สาธุเลยนะสาธุเลย
เกิดมาบ่เคยเป็นแบบนี้ โดยสาธุ
ไอ้ตัวเนี้ยภาวะนิพพานไอ้เนี้ยมันเกิดตายไม่เกินเจ็ดชาติแล้วถ้าเจอภาวะเนี้ยนะเกิดตายไม่เกินเจ็ดชาติแล้ว
โดย อันนั้นนกก้อนนอนก็นบมาพระอาจารย์สมหวังโอ้ยสาธุจะแม่นได้มาเกิดก็มันจะไม่มีบุญเนาะคิดในใจตัวเองว่ามีบุญมีบุญได้มาพ่อฟังเทปอาจารย์สมหวัง
อืม อืมอืมดีแล้วสาธุ
คันว่าฟังอ่ะนะโลก เคยฟังอ่ะนะเป็นคนที่ว่าฟังแล้วเราอยากเฮ็ดคันมันเฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่อยากเว้าเคยพุทธวจนะนี่มาตั้งหลายปีได้
อืม
อยู่ในคอเซ็ตนี่ยังมีเครื่อง พวดจนให้ว่าเอาอันพุทธวจนะไปติดใส่รถใส่ลางแล้วคนอยู่นี่เขาก็เอนตี้เนาะเขาก็ว่าเอาหัวแหงไปสู้มีอย่างนั้นนะฟังพุทธวจนะมาฟังแล้วก็มาหยุดว่า วันนี้มาฟังคักๆแล้วพุทธวจนะนี่มีแต่มาเหียนเข้าแล้วเฮาก็บ่เป็นนักบาทอาจารย์นี่อย่างที่เอาไปสอนผู้ใดเอาตัวเองอย่างบ่รอดก็เลยมาหยุดเลยนี่
อืม อืมอืม
ฟังมาหลายคือกันนะพระอาจารย์
อืมอืมคือ
มาหยุดแต่ว่า
คือทำ
แต่ตอนนั้นฟังบ่เข้าเรื่องแต่ตอนนี้ฟังเข้าเรื่องหมดทุกเรื่องเลย
อืมอืมธรรมะพุทธเจ้ามีเขาเรียกว่ามีปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนาะธรรมพุทธวจนะคือปริยัตินะมันเป็นขั้นของการเรียนรู้แต่ว่ามันไม่ใช่การปฏิบัติอ่ะมันเรียนรู้แต่ว่าเราต้องมาปฏิบัติถึงจะเห็นตาม
โดย
ไปเรียนแต่ตำราแล้วไม่ปฏิบัติแล้วมันเข้าถึงภาวะนิพพานไม่ได้นะ นี่แหละ ก็ดีแล้วดีแล้วเนาะก็ของคุณเนี่ยก็คิดว่าคุณเห็นเส้นทางแล้วล่ะเนาะก็ไม่ยากละ คือจากตรงนี้ไปมันจะมีแต่พัฒนาอย่างเดียวนะมันจะมีแต่ก้าวหน้า
โดย
ก้าวหน้าอย่างเดียว
เป็นปัจจตังฮู้ได้เฉพาะตน
ใช่ใช่พระพุทธเจ้าเออ
ให้ผู้อื่นฮู้ก็บ่ได้
พระพุทธเจ้าท่านตรัสแล้วนะมันรู้ได้เฉพาะตนถ้าเกิดจะให้เขาเหมือนเราเนี่ยเราต้องสอนเขาให้เขาเห็นได้เหมือนเราอะถึงจะคุยกันรู้เรื่อง
โดย โดย
ถ้าเกิดไม่รู้เรื่องนะก็คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นฝั่งธรรมะ เอาธรรมะไปคุยกับฝั่งโลกอะโลกเขาไม่เข้าใจหรอกนะต้องพูดกับฝั่งธรรมด้วยกัน
แล้วบ่มีคนคุยด้วยอาจารย์สมหวังเปิดไว้อย่างเดียวให้มันดังทั่วเมืองไปเลย
อืม
อยู่ในทีวีนี่นะเปิดตื่นเช้ามาอยู่ผู้เดียวแล้วก็เปิดแล้วพวกไปทำงานเนาะ ไอ้ตัวเองก็ทีฉวยโอกาสเปิดเอาแม่นดังๆโลด
อืม
เปิดฟังไล่ฟังเบิดทุกคลิปเลย
อืมอืม คุณไม่ต้องคุยกับใครหรอกคุยกับตัวเองก็พอแล้วไม่ต้องคุยกับใครแล้ว
โดยจะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เด้ออย่างสูงเด้อ
อืมอืมสาธุนะได้คนเห็นทางเยอะๆผมก็ดีใจด้วยเนาะ
โดย อยากให้มันเสถียรที่ยากนี่คือที่โบได้แล้วที่บอกพระอาจารย์ต้องละความยากที่บ่นี้
คือเราต้องรู้ซื่อๆอ่ะไม่ต้องไปอยากอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันรู้ของมันเองอยู่แล้วเรามองรูปเราก็เห็นรูปเราฟังเสียงก็ฟังเสียง เราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติมันทำงานให้เข้าใจว่าธรรมชาติทำงานไม่ต้องไปอยากไปอะไรทั้งนั้นแหละ
ลงไปที่ใจแล้วมันเป็นใจว่างๆนะ
อืมอืมใช่
ผู้ลงที่ใจก็ได้แต่ว่า มันฮู้ตัวฮู้นี่มันสิบ่ได้อยู่มันบ่มีบ่อนใดบ่อนนึงอยู่มันอยู่ไปเบิดทุกแจ
อืมอืม
เห็นเป็นว่างๆไปเลยก็เห็นอยู่แต่เป็นมันบ่เสถียร
รู้ ใช่ใช่ คือรู้ไปเลยดีกว่าเนาะอย่าไปรู้ที่ใจเดี๋ยวมันจะมีสถานที่ไงที่จริง
นั่นแหละขน้อยพยายามได้รู้ที่ใจคือพระอาจารย์ พวกคือเพราะว่าพระอาจารย์ว่าบ่ต้องไปกดบ่ต้องไปด่ามันให้มันฮู้ไปเลยเฮ็ดหยังก็ฮู้ไป
อืมรู้
อัตโนมัติบ่
รู้ไปตรงๆอ่ะนะไม่ต้องไปหาสถานที่ให้มันหรอกเพราะมันไม่มีสถานที่ นะรู้ไปตรงๆรู้สักแต่ว่ารู้ไม่ให้ค่ารู้ไม่ให้ภาษาเท่านั้นแหละ อืม
กลับมาเดือน6แล้วก็มาไล่ฮู้นี่ก็มาเฮ็ดเดือน12เขาน้อยว่าเขาน้อยเฮ็ดมาแต่ลาวตอนมากลับมาลาวนี่มาเฮ็ดประมาณ6เดือนหรือว่าเอามอ7เดือนนี่แหละ
อืมใช้ได้
มาเฮ็ดอันนี้
ใช้ได้ใช้เวลาไม่เยอะหรอก
ไปอยู่เมืองลาว3เดือน4เดือนเด้
อืมใช้เวลาไม่เยอะเนอะดูแล้วใช้เวลาไม่เยอะเลย
6-7 เดือนนึงได้อาจารย์
เออเออ6-7 เดือนแล้วก็ได้ปกติผมคือผมก็บอกอยู่แล้วว่าวิธีของผมเนี่ยใช้เวลาแค่แบบหลักวันหลักเดือนเอง นะไม่ถึงปีหรอก
บางคนเห็นอยู่ในคลิปพระอาจารย์อัดมานะบางคนคือง่ายง่ายกระติดเดียว
ใช่บางคนแค่ดูนกอ่ะเขาเข้าใจแล้วอ๋อดูนกแล้ว เราไม่ปรุงไม่ให้ค่าปุ๊บเนี่ยเขาก็เก็ตเลยไง
โดย คุณพี่มื้อเช้านี่เขาให้ฟังนี่คุณพี่มื้อเช้านี่ว่ากั้นใจ กึบเดียวเห็นเลยว่าซั่น
อืม อืมใช่ กั้นใจก็จะเห็นชัดนะกั้นใจ จะเห็นชัดจะเห็นธาตุรู้ชัดเลย
เขาน้อยเคยไปเหตุการณ์ตอนนั้นบอกอีดำนึงว่ามันไปเหตุการณ์นำกันบอกว่าไปบอกมันเลยตอนนั้นว่าเวลาเจ้าอาบน้ำมันซาวเวอร์ฝักบัวนะมันลงมาเส้นหัวแล้วก็เจ้ากั้นใจกึบนึงนั้นมันรู้สึกมันว่างไปมันคักได้คนไปบอกเขาได้มาขึ้นคืนล่างตอนนี้
อืม อืมอืม
ว่าคือซีเมนแบบนั้น
จิตมันรวมอะเนาะ
พระอาจารย์รักษาสุขภาพเนาะจะขอบคุณพระอาจารย์อย่างสูงถ้าได้ไปเมืองลาวเมืองไทยที่ติดต่อพระอาจารย์ไว้เด้ออย่าลืมเด้อชื่อขน้อยชื่อกงทองสิ่งวงศาเด้ออยู่ในอันนี้เด้อ
อืม อืม อืมอืม
และอันเฟซ Messenger ฮั่นอันทองแสงสู
อืมอืม
แต่ว่าตอนในใจตอนนี้บ่มีสงสัยเรื่องคำพระพุทธเจ้านี่บ่สงสัยอย่างจักอย่าง
อืมอืมคือตรงเนี้ยตรง
รู้สึกว่า
สภาวะเนี่ยเขาเรียกว่าโสดาบันนะภาวะเนี่ยโสดาบัน ที่จะเห็นว่าในพุทธประวัติเนี่ยเวลาคนฟังธรรมปุ๊บแล้วก็บรรลุธรรมกันน่ะคือบรรลุภาวะนี่แหละโสดาบัน เนี่ย
โดย
ของคุณเนี่ยเกิดตายไม่เกิน7ชาติแล้ว เกิดตายไม่เกิน7ชาติถ้าเกิดใครเจอภาวะเนี้ยจะเกิดตายไม่เกิน7ชาติเป็นอย่างมากนะ
ข้าน้อยก็บ่อยากกลับมาเกิดอีกเลยได้พระอาจารย์
เอามันกลับมาเกิดมันก็ซ้ำๆเดิมไงคุณกินอะไรก็เหมือนเดิมอ่ะเนาะคุณจะกินข้าวผัดอะไรกะเพรา
ต อนนี้มันคือว่าเป็นแบบคือพระอาจารย์ว่ากินไปน้อยนึงมันอิ่มตึ๊บไปเลยแล้วบัดนี้ก็บ่แล้วก็บ่วนนำเรื่องกิน
อืมไม่ใช่คือถ้าเกิดเจอภาวะนี้มันเป็นภาวะที่มันหยุดอยากแล้วมันกินไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละนะ
แล้วก็บ่อยากไปส้นนำคนบ่อยากไปต่อไป อยากอยู่ผู้เดียวเงียบๆแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่มันจะเกิดภาวะที่เรา รู้อยู่กับใจไงว่าเราอยู่อย่างนี้เดี๋ยวเรามีความสุขกว่าเนาะไม่อยากยุ่งกับคนนะ
โดย
เพราะเราเข้าใจว่าโลกกับธรรมมันไม่เหมือนกันนะเนาะเขาอยู่ฝั่งโลกเขาก็โลกเข้าไปอ่ะ เราอยู่ฝั่งธรรม
เป็นแต่อีตนคนนะคนที่เขาบ่ฮู้เรื่องนี้นะ
อืมมันจะเป็นกรรม
เป็นแต่อีตนที่เขาบ่ฮู้ไปรักษาศีลไปทานทานแล้วทานอีกติดดี
ใช่
ติดดีก็บักหลายๆคนหมู่คู่เดียวกันนี่ติดดีหลาย
ใช่
ไปลมให้ฟังก็บ่ได้บ่ฮู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องหรอกมันคนละระดับกันมันระดับอันนี้ระดับสูงสุดแล้วระดับนิพพานสูงสุดแล้ว
เขาน้องอย่างแต่ว่าเงึดตะกี้นี่สิไปเข้าสมาธินี่เคยเขาน้อยเคยนั่งสมาธิเนาะ ก็ฟึดกับเฟียดว่าซั่วมันสิเบิ่งลมหายใจซั่วมันสิเสถียรนั่นนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้เข้าไปปั๊บมันหยุดจึ๊กแต่ว่ามันบ่มีลมหายใจดับปั๊บ
ใช่ใช่มันไม่มีคือจะไปถอยมาดูลมก็ดูไม่ได้เพราะไม่มีลมให้ดูนะหมดลมแล้ว
นั่งว่างสมาธิบ่ได้เลยนะอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันสูงกว่าอันนี้ภาวะนิพพานมันสูงกว่าสมาธิ สมาธิยังเอาตัวไปทำนะไอ้นี่ไม่มีการเอาตัวไปทำนะอันนี้ปล่อยตัวไปแล้วนะ ไม่มีตัวไม่มีตนแล้วภาวะเนี้ย เป็นภาวะ
มีแต่ว่าให้ขน้อยนี่สังเกตไปแบบว่าไปวอกอินไปย่างเอ็กซ์ไซส์ก็ให้เบิ่งเซยๆขน้อยติดใจลุงดิกบัวเคลื่อนว่ะ ว่า ทำใจให้แบบวันสบายสบายว่างๆโล่งๆโปร่งๆไม่ต้อง
เราไม่ต้องทำไม่ต้องทำมันเป็นภาษาเนาะเป็นภาษา ภาวะนี้ไม่มีการกระทำนะไม่มีการกระทำเป็นภาวะรู้ซื่อๆไม่มีการกระทำ
โดย สังเกต
สังเกตอย่างเดียว ถ้าไปกระทำปุ๊บนั่นจะกลับไปที่เดิมปั๊บเลย
โดย
เพราะถ้าเกิดการกระทำมันเกิดความอยากมันเกิดตัณหาเนาะ ตัณหาผู้สร้างภพ
ข้าน้อยว่ามันข้าน้อยคือบ่ก้าวหน้าว่ะ
อืม
เป็นลำยากโพดว่ะ
อืม ดีแล้วนะดีแล้วของคุณมันของคุณเนี่ยของคุณเดินมาถูกแล้วเนาะ
โดย
เพียงแต่ว่าให้สังเกตไปว่าจะทำยังไงให้มันเสถียรมากขึ้น
โดย
นะ
วิธีการทำให้มันเสถียรมากขึ้น
เออ เออ คุณต้องจำทางให้ได้ว่าทางมาอย่างไงอย่างเงี้ยคุณก็ต้องจำทางให้ได้ นะ ว่าที่คุณมาอยู่ตรงภาวะอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง ให้จำทาง
ตอนมันปล่อย
เออมันต้อง
ข้างนอกขึ้นแนวนึงว่ามันไปอยู่สถานที่เมื่อนั้นไปอยู่อพาร์ตเมนต์ลูกสาวมันอยู่ชั้น10ปลายคน เขาไปแต้มรูปภาพแบบว่ามันแนมไปแล้วมันโล่งๆโปร่งๆ
อืม
มันอยู่สูงๆแล้วมันแนมไปแล้วมันโล่งไปเลย
อืม
คือสิเป็นย้อนแบบนั้นบ่กับบ่จัก
อืมอืม
ถือว่าฟุกได้เนาะอาจารย์เนาะ
เออคือปกติเนี่ยภาวะนิพพานจะเจอจังหวะตอนนั้นที่มันฟุกนี่แหละนะมันเป็นจังหวะที่ปล่อยจังหวะที่ฟุก มันเป็นจังหวะที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เอาอะไรถึงเจอ ถ้าเกิดไปอยากได้อยากเอาอยากมีอยากเป็นนะมันจะไม่เห็นภาวะนี้
โดย
มันต้องเป็นภาวะที่ปล่อย
ต้อง ตัดความยากออกบ่ให้มันมียากใช้ชีวิตปกติแบบบ่สนนำหยังแต่ว่าสังเกต
ใช่ใช่ คือ เออ คือครูบาอาจารย์ท่านพูดถูกแล้วไอ้รู้ไปซื่อๆอย่างเงี้ยก็คือรู้ไปตรงๆอ่ะ คุณฟังก็รู้ไปตรงๆมองก็รู้ไปตรงๆว่ามองอยู่ก็รู้ไปตรงๆอย่างเงี้ย
โดย
แล้วคุณก็ต้องไม่ต้องให้ค่าไม่ให้ภาษาอะไรทั้งนั้นแหละนะก็มองก็สักแต่ว่ามองไงฟังก็สักแต่ว่าฟังคือไม่ให้ค่าไม่ให้ภาษา
โดย
ไม่มีอะไรที่จะไปปรุงแต่งในจิตอ่ะ นะรู้ไปไม่ใช่บังคับไม่ใช่พยายามไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือรู้แบบธรรมดาธรรมดาคนธรรมดาธรรมดารู้อย่างเงี้ย
โดย
นะเรามีธาตุรู้เราก็รู้แบบธรรมดาธรรมดาไป มันจะ
รู้แบบบ่ให้บ่อยากให้รู้ต่อรู้ธรรมดารู้เฉยๆ
อืม เออเราต้องรู้แบบว่ารู้ธรรมดามันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกเราต้องมองว่ามันไม่มีอะไรพิเศษ เรารู้อยู่แล้ว แต่เรามีตัวตนนะมากระทำมาบังเนี่ยมันถึงไม่เห็นมันเหมือนผักตบชวาเนี่ยปลูก
โดย
มันขึ้นเยอะอะนะมันก็เลยไม่เห็นน้ำ เพียงแต่ว่ารู้ไปธรรมดาธรรมดาผักตบชวาก็หายหมดแล้ว นะเพราะว่ามัน
โดย
ผักตบชวามันเกิดจากกระบวนการความคิดความอยากเนี่ยแหละมันถึงได้คุมไง ถ้าคุณรู้ไปธรรมดามันก็ไม่มีความคิดความอยากก็คือไม่มีผักตบชวาลอยอยู่เหนือน้ำเนี่ยนะเท่านั้นเองไม่มีอะไรหรอก จะ
ก็จะพยายามบ่อยากให้กลับคืนบ่อยากกลับมาเกิดอีกนะพระอาจารย์จะขึ้นเรืออยากลงเรือนะพระอาจารย์แล้วบ่อยากมาไปต่อแล้วนะ
อืม อืมอืม ของคุณก็ถือว่าเป็น FC ที่ว่า ดูช่องผมเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยนะเท่าที่ฟังดูนะ
โดย ก็ติดตามแต่ไปเก็บผักตบสวาได้แล้วก็มีเขาร้องเพลงฟังร้องเพลงพระอาจารย์ร้องเพลงม่วนเนาะ
<laughs> เออ เออ
ฟังร้องเพลงฟังอันนั้นมาตลอดเลย
เออดี
ติดตามเป็น FC ติดตามตลอด
ที <laughs> เออน่ารักดี
แล้วบัดนี้มาเฮ็ดอย่างซี่แล้วก็อยากให้หมู่ได้นำอยากให้หมู่ฮู้คนลาวที่เป็นแฟนเป็นหมู่กันก็อยู่ทางเมืองลาวก็ส่งคลิปพระอาจารย์ให้บักหลายๆแต่ว่ามันคือบ่งอกบ่เงยว่ะ
อืม เขาไม่เข้าใจหรอก
เขาเจ้าบ่ปิ้งน่ะนะ
เขาไม่เข้าใจหรอกเขายังไม่ถึงเวลาเขา ประการแรกเลยเขาไม่ศรัทธาเรื่องของเรื่องนะเขาไม่รู้จักผมไง
โดย
ถ้าเขารู้จักผมนะเขาต้องฟังเหมือนที่พี่ฟังนี่แหละ เขาไม่รู้จักผมเขาไม่รู้คุณค่าไง
ฟังพระอาจารย์นี่กึกน้อยเดียวนึงมันเข้าแล้วว่ามันแม่นแล้วนี่นะจังซี่น่ะมันถูกต้องแล้วนี่นะ
<laughs> อืม
มันลงใจนะพระอาจารย์
เอาก็ผมสอนเส้นทางการเข้านิพพาน ผมไม่ได้สอนตัวหนังสือผมสอนภาวะนิพพาน
โดย
วิธีการเข้าถึงนิพพานเข้ายังไง
เป็นนำข้างน้อยไทยบ้านนอกเดละอันอยู่บ้านนอกอยู่เมืองลาวก็อยู่บ้านนอกนะบ่ได้คนในเมืองนะ
อืมอืม
แล้วกับบุคคลบ่ได้เรียนหนังสือแดคนคือเอาป.4 นึงคิดว่าเอาตัวเองนี่มันไปเรียนแบบอันสูงๆแบบนั้นบ่ได้ดอกอันมาเรียนแบบอันหลวงพ่อเรียนแบบอาจารย์สมหวังนี่มันง่ายกว่าบ่ต้องไปเรียนอันอื่นเนี่ยมันยากยุ่งสมองดอก
ใช่ใช่ผมใช้เวลาไม่นานหรอกนะขอให้มีศรัทธาเท่านั้นเองแล้วก็ทำตามที่ผมบอกอะแล้ว
โดย
ไม่ต้องไปเรียนหนังสืออะไรให้มันเยอะแยะหรอกมันง่ายกว่าเรียนหนังสือเยอะ
มา
คือพวกเนี้ยจะรู้ได้เฉพาะตนนะจะรู้ฐานะนะว่าฐานะผมเป็นยังไงนะจะรู้เลยนะ นี่ขนาดเรารู้แค่นี้เราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
โดย
ถ้าเกิดรู้สูงกว่านี้มันจะเป็นยังไงใช่ไหม
โดย ก
ทุก็
ซ้ำนี้มันก็ว่างแล้วได้นี่พระอาจารย์นี่ซ้ำนี้มันก็ว่างแล้วได้นี่
อืม ใช่ใช่ คือผมไม่มีพลังของธาตุรู้อยู่ผมคุยกับใครคนนั้นจะว่างไปด้วยผมมีพลังตรงนี้อยู่
โดยว่างมันเบาจิตเบาใจไปตั้งเยอะเลยนี่
อืมใช่ คือมันสามารถรับได้เลยไงมันคุยปุ๊บมันเป็นกุศลนะรับความดีผ่าน
โดย
ผ่านไปด้วย
ก็นบเพลิงพระอาจารย์ทุกคืนในก่อนนอนก็ได้
อืม ที่จริงอะฟังบางคนนะฟังเสียงผมเนี่ยมันนะมันก็ว่างไปเลยอะเสียงอะเสียงมันสื่อเข้าไปในจิตเลยมันเข้าไปถึงจิตเลย
โดย
บางคนก็เป็นนะบางคนฟังปุ๊บมันว่างไปเลย
มันอยู่ใดละพระอาจารย์บ่วี่บ่วนละบ่มีปัญหาละสมอเกิดมานี่บ่ว่าพ่อพระมาพระพุทธเจ้านี่โอ้ยยังสิทุกข์ไปโดนอยู่ว่าพ่ออาจารย์สมหวังนี่ มั่นใจละก็มั่นคงละว่าบ่ตกในที่ต่ำละแหละ
อืม ถ้าเกิดคุณไปทำเองนะมันยาก
สาธุนะสาธุ
มันยาก
โดย บ่มีคนมาบอกบ่เฮ็ดบ่เป็นดอกบ่ฮู้ดอก
ไม่มีทางหรอกไม่มีทางพยุคเราก็อย่างที่เห็นแหละเนาะมีแต่ของยากๆเท่านั้นเนี่ย คือปฏิบัติเอาไปตัวไปทำหมดอะแล้วตัวไปทำไม่ยอมรู้ซื่อๆมันง่ายเอาตัวไปทำหมดเลยนะจะไปเดินจงกรมนั่งสมาธิเอาตัวไปทำมันก็เลยไม่เกิดภาวะนิพพาน
ถ้าน้อยเข้าใจแบบนี้ว่า ภาวะนิพพานนี่มันถูกกว่านี้อันคันมีตัวเฮาแล้วมันบ่มีละ
ไม่มีตัวเราภาวะนิพพาน
คันมันบ่มีตัวเฮานี่มันจะค่อยเป็นภาวะนิพพาน
ใช่ใช่
ตราบใดที่ยังมีตัวเฮาอยู่นี่แปลว่ามันมีตัวเฮาเข้าไปเฮ็ดแล้วมันบ่มี
ใช่
พระนิพพานนี่มันสุญญตาดิมันเป็นความว่าง
ใช่ ใช่
เคยทำสมาธิ ฟังเทปหลวงพ่อพุธว่ะแล้วมาทำ แล้วเพิ่นก็บอกว่าตอนนั้นแหละอันเธอกำลังอันน่ะเพิ่นว่าจิตมันกำลังที่รวมแล้วมันเป็นคือสิ่งง่วงๆนอนแต่ว่าอดทนไปหน่อยนะ ก็อดทนไปแล้วมันลุกแล้วมันโล่งวุบไปมันคือไปอีกโลกนึงนี่แหละพระอาจารย์
อืม
วุบไปแล้วมันว่าง ว่าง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 โอ้อันนี้มันสภาวะว่างแล้วมันก็สุขแล้วมันแบบเป็นคือยิบยับยิบยับยิบยับลงมามันก็บ่โดนดอก
อืม
บ่โดนดอกเห็นตอนนั้นนะ
อืม
แต่ว่ามันอันนั้นมาแล้วมันก็หายแวบไป
อืม
เคยทำสมาธินะโอ้แต่ว่าต้องไล่ชั่วโมงได้ไม่ค่อยได้แบบนั้นนะ
อืม
แต่ว่าตอนมาฮู้นะมันพระอาจารย์นี่แล้วมานั่งสมาธิแหมบ่มีลมเลย
ใช่ใช่ <laughs> ทิ้งลมหมดแล้วมันไม่เอา
ลมหายใจดับโล่งโล่งฮู้ตลอดในบัดนี้นั่งสมาธิก็ฮู้ว่าตัวเองนั่งสินะแล้วมันบ่มีลม
อืม อืม ใช่
เอาแล้วมันสินั่งเป็นจังไดล่ะบัดนี้
คือมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์
สมาธินี่มันต้องอาศัยว่าจิตมันต้องเงียบมันต้องนิ่งมันบอกแล้วบัดทีนี้เฮารู้สึกตัวตลอดแล้วมันสิไปนั่งสมาธิได้จังได
อืมใช่ อืม
ก็เห็นตัวเองนั่ง เฮ้ยบ่มีลมหันใจแห้งๆเบิ่งอ้าวมันมีลมอยู่แต่มันบ่มี
อืมไม่มีหรอกมัน
ไปลมสู่ผู้ใดฟังเขาก็
ละเอียด
กำลังที่เป็นบ้าแล้วที่หันเขาว่าสิได้
อืม
พวกก็ว่าอ่ะเป็นบ้าแห่งปานนั้นละเนาะว่า
อืม
เอารบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้เด้อ
สาธุเนาะ
ขอขอบพระคุณมากอย่างขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพระอาจารย์เด้อที่มาให้ข้อธรรมข้อนี้ได้ไปอันได้เป็นอันนะ
อืม
มีทาง
อืม
มีทางคิดว่ามีทางแล้วแหละ
อืมอืมมันจะ
ดีใจนะสาธุ
เออ มันหายากคนที่เห็นตรงเนี้ยมันหายากนะสาธุเลยนะหายาก
โดย
เพราะภาวะนี้เป็นภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงอยู่นะตรงเนี้ย
โดย โดยที่ว่ามาเห็นท่านฮู้นี่นอนนอนน้อยๆเดี๋ยวพระอาจารย์บ่เกิน 6 4 ชั่วโมง6
อืม
ชั่วโมง5 โมงนี่
อืม
มันอิ่มนะ
อืมมันอีกมัน
แล้วมันก็บ่ง่วง
ไม่ง่วงหรอกไม่ง่วง จิตมันพักของมันตัวในตัวอยู่แล้วเพราะมันเป็นความว่างไงมันพักในตัวอยู่แล้ว อืม
อ๋อ
อ่ะโอเคเนาะก็
โดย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 
ไม่น่าจะติดขัดอะไรแล้ว
นมัสการนะพระอาจารย์นะ
ครับครับครับ
โดย ขอบพระคุณอย่างสูงนะอาจารย์แล้วคุยกันใหม่นะวันหลัง
ครับครับสาธุสาธุขอให้เดินขอให้เจริญในธรรมเนาะ
โดย บายบาย สาธุสาธุเป็นพระคุณอย่างสูงนะพระอาจารย์นะจะไปกราบพระอาจารย์ให้ได้นะ
ครับ ครับครับ
โดย สาธุ